Wunderschön eigentlich. Jawohl. Eine Statue schwarze Farbe. Ja, sieht so ähnlich wie Hände. Aber wirklich, sieht gut aus. Da kann jeder anlangen. Wunderschön. Doch. Ja. Kannst einfach anlangen. Du kannst da sitzen, wenn keiner Vogelscheiß hat. Oh. Sehr gut. Sehr schön. Gehen wir. อันนี้เรากำลังจะไปขึ้นรถรถรางตัวนี้นะคะ แล้วเราก็จะกลับที่พักค่ะ วันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายที่เราอยู่ที่นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ และแล้ว ก็จะได้กลับบ้านแล้วค่ะ คือตรงนี้มันเป็นถนนหน้าไฮมาร์เก็ตนะคะ มาหลายครั้ง หน้าไฮมาร์เก็ตค่ะ เพื่อนๆค่ะ สวยงามตามท้องเรื่องเลยค่ะเพื่อนๆ สวยงาม <coughs> ดูเมืองไปด้วยในสิ่งที่เราไม่เคยเห็นเนาะ หรือว่าเราอยู่ อยู่หลังเขามานานค่ะเพื่อนๆค่ะ สวยงามตามท้องเรื่องเลย เอาบรรยากาศมาฝากค่ะพี่น้องค่ะ อย่าว่ากันเด้อ นางก็รู้งานแล้วค่ะ รู้สึกว่านางจะรู้งานและนางรออย่างเดียว โอ้ รถเราไปแล้ว N สอง N หนึ่ง N สอง N
Liebe Papa.
ฮะ
Liebe Papa.
ไปค่ะ